อ้าว สวัสดีครับ เรามาลองดูคัน REVO นะครับ คันนี้เป็นเทอร์โบ F55 นะฮะ ก็มีอาการคือ รถไม่มีเกียร์3นะครับ ขับไปเกียร์3หาย แล้วก็มีอาการสลิปผ้าไหม้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีเสียหายบ้างมา ทีนี้มาดูกันคือเทอร์โบ F55 เนี่ย โดยปกติเลยอะ รถรุ่นนี้ REVO นะ ยังไงก็แล้วแต่ถือว่าดีนะระดับหนึ่งแต่ถ้าจะให้ดี ต้องมีการโมเกียร์เกิดขึ้นนะครับที่มันไหม้จะมีหม้อนี้ อันนี้เขาจะหม้อเดินหน้านะครับ นี่ไหม้เลย ไหม้เลยนะฮะไหม้แบบสลิป ไหม้เป็นผ้าเนื้อดำเลยเห็นไหมครับ เห็นแล้วนะ นี่ดำอย่างนี้ แต่ทีนี้ถามว่าไหม้ระดับเนี้ยทำให้เกียร์หายไหม ไม่นะไม่หายเพราะนี่คือหม้อเดินหน้า แล้วก็อีกหม้อหนึ่งหม้อผ้าคัดผ้าใหญ่นะครับ อันนี้ผ้าใหญ่เนี่ยผ้ามันจะเป็นเหล็กมันจะเป็นจ้ำแบบนี้ นะครับ ตอนนี้คือเกียร์3หายนะครับสันนิษฐานว่าคืออันนี้ผ้าไม่ได้พังแต่เป็นจ้ำนะครับ แต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนทั้งเซตนะครับทีนี้สันนิษฐานว่าอะไรสันนิษฐานว่าเป็นที่ตัวสมองตัวเกียร์นะครับ สมองเกียร์ valve body นะฮะ เหมือนกับมีการแก้ไขหรือดัดแปลงอะไรมาบางอย่างแล้ว นะครับ แล้วเหมือนมีปัญหานะครับ ทีนี้เดี๋ยว คันนี้ก็จะคือจะดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร เวลาขับนะครับ อาการที่เป็นนะ อันนี้เพื่อนๆฟังนะ อาการที่เวลาขับ ออกตัวเกียร์หนึ่งดีเกียร์สองดี พอเกียร์สามหาย ข้ามไปเกียร์สี่แล้วก็เกียร์ห้าแล้วเกียร์หกมันวิ่งได้ปกตินะครับ แต่พอ turn เกียร์กลับมา6 5 4นะครับ6 5 4มา3มีครับ แล้วก็2 1นะฮะแต่เดินหน้าไม่มีมีแต่ถอยหลัง ซึ่งสันนิษฐานว่าเกิดจากสมองหรือ valve body มีปัญหานะครับ มันสกปรกขนาดนี้ซึ่งเราก็เดี๋ยวจะสันนิษฐานว่า อาจจะเป็นเรื่องของ solenoid นะครับชุด solenoid หรือขยะที่ฝังอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวทำการซ่อมบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมา เฉลยอีกทีหนึ่งนะครับว่า ชุด valve body เนี่ยเสียหายจนพังหรือเปล่า นะครับโอเค เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวดูแลให้ครับไม่ต้องห่วง เกียร์ออโต้พังคิดถึง TT Racing Gear ครับ ผมเต่า TT Racing ยินดีดูแล มันไม่ต้องห่วงว่ารถคุณใส่เทอร์โบ ดันรางยกหัวฉีดแล้วการซ่อมดูแลไม่มีประกันหรืออะไรเราดูแลให้จนจบ นะครับยังไงก็ฝากดูนะครับเดี๋ยวคันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมาบอกอีกทีนึงว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับที่เสียหายเพราะหลายๆเคส ไม่คาดคิดนะครับโอเคขอบคุณครับผม